สวัสดีด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกมนี้นะฮะไม่ เนี่ย เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนแล้วนึง เนี่ยเกมเนี้ย ตัดคลิปก่อนแล้วนึง ตัดจากแท้ มา เนี่ยเกมเนี้ย ผมก็จะลบไปนะเพื่อความสมจริงนะฮะ ขอให้เราเข้ามาที่ ไม่ เราเขียนคำเดี๋ยวรอสักครู่นะ อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วให้คุณพิมพ์ไปคำว่า headshot นะ นี่ใช่ไหม เร็วมาก ง่ายๆนะฮะ นี่นะ headshot นะ ไม่ พิมพ์คำว่า headshot ไปแล้วนะให้คุณกดเข้าไปนะอันแรกนะ รอดูก่อน แล้วคุณกดไปที่อันนี้ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวใหม่ต้องเข้าอันนี้ดิ แล้วก็เข้าไปในนี้ โอ้ยง่ายๆอ่ะ C นะ C I อันนี้นะฮะ C I R นี่นะฮะเกมนี้เลย นี่ถ้าคุณกดเข้าไปนะ นี่หน้าปกมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เกมนี้ก็มาอ่านนะ น็อตมันมากแต่ บางอย่างไปหน่อยยากไปหน่อย ไหนเราก็จะกดไปแล้วเราเพิ่ม แล้วเราโหลดอันนี้หรือเปล่า อันนี้นะฮะที่เราโหลดนะ รอสักครู่นะสัก 2-3 นาทีเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอน จบแล้ว ที่ตัดคลิปอยู่ไหน ไม่เอาออก มาแล้ว ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปย้ายไฟล์ก่อน บันทึกให้คุณเข้าไปในเกมนะฮะ อย่างแรกนะ เข้าไปในเกมนะ รอสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงไว้นะฮะ ไม่อยากเสียงดัง นะ นี่นะ คุณ อย่าเพิ่งนะ มา คุณจะได้เซิร์ฟเวอร์นี้นะ เนี่ย ให้คุณกดมาเพราะ เนี่ย เพื่อจะเล่นกับผมนะ คุณมาตรงกลางปุ๊บนี่ เข้าเริ่มเรื่องเลยครับ ผมอาจจะล็อกอินด้วยเฟซนะฮะ เฟซบุ๊ก รอสักครู่นะ นี่ก็เข้ามาแล้ว เต็มตัวเข้านะ เมื่อคุณเข้ามาแล้วนะ ไม่เนี่ย ผมก็จะมารับของรายวันนะฮะ เช่นนี้นะฮะนี้ก็ได้ ไม่พอ มาแล้ว ดีใจนะเพราะตอนนี้ผมวิ่งไปที่หนึ่งนะแต่ครั้งหนึ่งนะ โอ้โห ของ ให้ นะ ผมจะขอ นี้นะฮะเอาให้มันจบนะ ผมจะเลือกความลื่นนะ ก็ประมาณเท่านี้ อันนี้นะสิ่ง นี่นะ ดีนะ ผมจะมาดูเพื่อนผมกันบ้าง อันนี้การเล่นใช่ไหม นี่ผมจะใช้ปืนเนี้ยจะไปเล่นให้ดูนะกับบอท ไม่ก็ได้คนแล้ว ของมานะอ่ะ มา เล่นกับบอทให้ดูเลย เดี๋ยวเพื่อนออนไลน์จอยฮะ ไม่ต้อง ให้คน อันนี้เล่นกับคนอันนี้เล่นกับบอท เปิดเสียงด้วย โอ้ยยาว ไป ไปเล่นกับบอทนะคนหกคนนี้ ขอบคุณครับ เราจะเล่นให้ดูนะ นี่ขาย20ตัว ขายกี่นาทีแล้ว มา นี่นะก็คร่าวๆนะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ บาย